สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป ห้า ในคลิปนี้ครูฝ้ายจะสอนแบบฝึกหัด เจ็ดจุดหก หน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ ซึ่งจะเป็นเรื่องของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ อย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เขาจะกำหนดให้รูปสี่เหลี่ยม ดี ซี บี เอ มาให้แบบนี้ แล้วก็ให้เราหา ฐานว่ายาวกี่เซนติเมตร พร้อมกับความสูงว่าสูงกี่เซนติเมตรนะคะ ซึ่งฐานของรูปนะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเรามองแบบง่ายที่สุดเลยก็คือจะอยู่แนวราบ แต่บางข้ออาจจะเป็นแบบ หมุนไปหมุนมาก็ได้นะคะ รูปอาจจะไม่ได้แบบราบไปกับพื้นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่ารูปสี่เหลี่ยมอยู่ในแนวแบบนี้นะคะ ฐานก็คือด้าน บี ซี หรือว่าด้าน เอ ดี ก็ได้จะเท่ากันนะคะ เพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมด้านขนานนะคะ และความสูงนั้นจะเป็นเส้นที่ตั้งฉากกับฐานค่ะ ถ้าเราให้ด้านไหนเป็นฐาน ความสูงนั้นจะต้องเป็นเส้นที่ตั้งฉากกับฐาน แล้วก็มอง มองว่าเส้นใดมาตั้งฉากกับเส้นที่เราให้เป็นฐาน ซึ่งตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วนะคะ ว่าฐานของเรา ครูฝ้ายจะขอใช้สีในการ ลากเส้นฐาน ขีดย้ำเข้าไปนะคะ ฐานก็คือ บี ซี ซึ่ง บี ซี กี่เซนติเมตร เอาไม้บรรทัด ฝั่งด้านที่เป็นเซนติเมตรมาเลยนะคะ วัดค่ะ สี่เซนติเมตร เติมลงไปเลยนะคะ สี่เซนติเมตร ฐานที่เป็นสีส้ม ความสูงค่ะ ความสูงคือเส้นที่ตั้งฉากกับฐาน เส้นที่ตั้งฉากกับฐานก็คือเส้นประ เจ บี นะคะ ตรงนี้ ฝ้ายจะขอลากปิดเป็นสีเขียวเลย เพราะว่ามี สัญลักษณ์มุมฉากไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นความสูงวัดเลยค่ะว่า เจ บี เท่าไหร่ สองจุดห้า ใส่ไปเลย สองจุดห้า นะคะ ครูฝ้ายจะขอใส่เป็นสีเนาะ มองเห็นใช่ไหมคะ มองเห็นนะคะ ถ้าใครมองไม่เห็นครูฝ้ายเขียนย้ำไป สองจุดห้า นะคะ คือความสูงฐานคือสี่นะคะ ต่อข้อที่สองค่ะ นอกจากฐานเนี่ยจะเกิดในรูป อ่า ขออภัยค่ะ ความสูงจะเกิดอยู่ในรูปแล้ว เป็นเส้นประที่อยู่ข้างในรูปแบบนี้ ยังสามารถเป็นเส้นประที่อยู่ข้างนอกได้ แต่ว่าฐานจะเป็นอันไหนเราลองมาหาก่อนนะคะ ด้านไหนเป็นฐาน ก็คือด้านดสหรือว่าชมนั่นเองค่ะ วัดเลยค่ะ ชมเท่าไหร่ เพราะว่ามันจะเหมือนกันนะคะ ดสนะคะ ส่วนของเส้นตรงดสหรือว่าส่วนของเส้นตรงชม ได้เท่ากันนะคะ สองจุดห้า ครูฝ้ายใส่ขอลากเป็นสีส้ม นะคะ แล้วก็ สองจุดห้า ความสูงอ่ะตอนนี้เด็กๆอาจจะมองเห็นเส้นประสองเส้นนะคะ ขออธิบายเพิ่มเติมว่าเส้นประเส้นประนะคะที่ลากต่อออกมาจากรูปต่อออกมาจากฐานเนี่ยครูฝ้ายจะใช้คำว่ามันเหมือนฐานเสริมออกมาไม่ใช่ฐานจริงฐานจริงจะต้องเป็นฐานในรูปจริงๆแต่ว่ามอม้ายอยักษ์เนี่ยเส้นประที่ลากจากมอม้ามายอยักษ์เป็นแค่แนวการเดินของฐานให้มันเห็นลักษณะของการตั้งฉากกับความสูงพอดีนะคะ จึงไม่ได้นำมาใช้นะคะเส้นประเส้นนี้ไม่ได้นำมาใช้ใช้เส้นประสอยอที่เป็นความสูงนะคะ ขอขีดซ้ำ แล้วก็นี่เป็นมุมฉากแล้ววัดเลยค่ะว่าเส้นสีเขียวนี่เท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะ สองจุด สองจุดห้า นะคะ สองจุดห้า สองจุดห้า เหมือนกันกับฐานเลยขอเขียนเข้มๆให้เด็กๆเห็นชัดเจน นะคะ เซนติเมตรเรียบร้อยละ มาต่อในข้อด้านล่างข้อด้านล่างนี้คือเขาไม่ให้ ความสูงมาให้เราต้องหาความสูงเองนะคะโดยที่ อันนี้ ดูข้อที่หนึ่งนะคะรูปที่หนึ่ง ไฟขอขยับนิดหนึ่ง รูปที่หนึ่งนั้น เป็นรูปสี่เหลี่ยมพกลม ครูฝ้ายจะขอพาพวกเราลาก เส้นประที่อยู่ในรูปให้เกิดเป็น มุมฉากนะคะเป็นเส้นตั้งฉากเนื่องจากฐานเนี่ยเขาให้ด้านมพเป็นด้านฐานนะคะความสูงก็จะต้องเป็นเส้นประ ที่ตั้งฉากนะคะใช้สัญลักษณ์เนี่ย หรือว่าไม้ฉากของเรานะคะเพื่อวางขอบด้านล่างให้ชิดกับฐานพอดีแล้วก็มองไปหาอีกเส้นหนึ่งเส้น กลนะคะ แล้วลากจากเส้นกลเนี่ยด้านกลลงมาตั้งฉากกับฐานลากเป็นเส้นประนะคะ ให้เหมือนข้อที่หนึ่งซึ่งข้อที่หนึ่งเขากำหนดมาให้ละแต่ว่าอันนี้ข้อสองใหญ่เนี่ยเขาจะให้เราสร้างความสูงเองนะคะแบบนี้ ซึ่งจะต้องตั้งฉากเป๊ะๆพอดีเลยนะ ตั้งฉากนะคะจะได้วัดความสูงที่ถูกต้องได้จากนั้นเราก็มาวัด ความยาวของฐานเนี่ยมอม้าไปพอพานเท่าไหร่คะ สามเซนติเมตรก็เขียนสามเซนติเมตรไปนะคะความสูงก็คือเส้นประที่เราลากเมื่อกี้ เท่าไหร่คะ สามจุดแปด ใช่ไหม สามจุดแปด นะคะ สามจุดแปด เซนติเมตร แบบนี้ค่ะ ต่อข้อที่สอง ข้อที่สองนะคะ ให้รูปสี่เหลี่ยม เค ดี เอ่อ เค อาร์ เอ ดี มานะคะ เค อาร์ เอ ดี ฐานคือด้าน ดี เอ ด้านบนนะคะ ซึ่งความสูงเราก็จะต้องลากไปตั้งฉาก ครูฝ้ายก็จะขอสร้างเส้นนี้ ก่อนจะมีเส้นประอ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวคิด เดี๋ยวทำย้อนกลับให้ดูว่าเส้นประมาได้ยังไงนะคะ ก็วางค่ะ วางไม้ฉากของเราไว้แบบนี้ ตรงไหนก็ได้จะมาทางนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่าขอให้ฉากละกันนะคะ แบบนี้ แล้วลากเส้นประนะคะ จากด้านบนกับด้านล่างน่ะมาตั้งฉากกันนะคะ เกิดมุมฉากอยู่ตรงนี้แล้ว เส้นประที่เกิดขึ้นคือความสูงนั่นเอง ความสูงก็คือ สองจุดสอง เซนติเมตร ส่วนฐานก็ได้เท่าไหร่คะ สี่จุดห้า เซนติเมตร ตอบไปเลยนะคะ สี่เหลี่ยม เค อาร์ เอ ดี มีความยาวฐาน มีฐานยาว สี่จุดห้า เซนติเมตร แล้วก็มีความสูง สองจุดสอง เซนติเมตร นะคะ อ่ะ ต่ออีกสองข้อด้านล่าง ข้อสามกับข้อสี่ อ่ะ เขาให้ฐานคือ เนื่องจากตรงนี้นะคะ จะเป็นด้าน ยู อี หรือว่าด้าน อาร์ ที เป็นฐานก็ได้ อันนี้ไม่ได้มีคำว่าฐานกำหนดมาให้ เราใช้สองด้านนี้เป็นฐานนะคะ เลือกมาอันใดอันหนึ่ง เพราะว่ามันเหมือนกันนะคะ ความยาวฐานก็คือ ห้า เซนติเมตร นะคะ นี่คือฐาน ส่วนความสูงนั้นก็ลากลงมานะคะ จากด้านบนน่ะ จากแนวนอน เส้นแนวนอนด้านบน มาตั้งฉากกับเส้นฐานค่ะ ตั้งฉากแล้ววัดเส้นประนั้นว่าได้เท่าไหร่ สอง เซนติเมตร หรือว่าบางคนอาจจะเหลื่อมล้ำกันไปเป็นหน่วยมิลลิเมตรก็ได้ สองจุดหนึ่ง ก็ได้นะคะ สองจุดหนึ่ง ก็ได้ สอง ครูฝ้ายจะขอเขียนด้านล่างว่า หรือ สองจุดหนึ่ง สามารถคลาดเคลื่อนได้นะคะ ในหน่วยมิลลิเมตร แค่หนึ่งมิลลิเมตรนี่คลาดเคลื่อนได้เนาะ ไม่เป็นไรนะคะ ขอให้ใช้อุปกรณ์เป็นแล้วรู้จักฐานและความสูงค่ะว่าดูยังไงเนาะ ข้อที่สี่ค่ะ ครูฝ้ายจะขอให้ด้านลอนอเป็นฐานนะคะ เขียนคำว่าฐานไว้ แล้วก็ส่วนสูงนั้น ความสูงนั้นก็จะต้องลากมาตั้งฉากกับฐานนะคะ ตั้งฉากแบบนี้เลย ตั้งฉากนะคะ แล้ววัดเส้นประว่าความสูงเท่าไหร่ สามจุด อ่ะเท่าไหร่เอ่ย ความสูงสามเนาะความสูงสามนะคะ ฐาน สามจุดสาม นะคะ ฐานยาว สามจุดสาม เซนติเมตร ความสูง สาม เซนติเมตร แบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วเนาะะทบทวนดูอีกทีหนึ่งนะคะ ซึ่งที่เราจะต้องหา ฐานและความสูงเนี่ยเพื่อที่จะนำเข้าสู่สูตรพื้นที่ในหน้าถัดไปนะคะ ในแบบฝึกหัดถัดไป ที่จะเป็นเรื่องของพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานค่ะ ที่จะใช้สูตร ฐานคูณสูงนะคะ หรือสูงคูณฐานก็ได้ ตอนนี้เราได้ส่วนประกอบแล้วในหน้านี้เราจะหาส่วนประกอบกันแบบนี้นะคะ เพื่อนำมาเข้าสูตรในแบบฝึกหัด เจ็ดจุดเจ็ด ถัดไปค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปการสอนแบบฝึกหัด เจ็ดจุดเจ็ด ในคลิปถัดไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูฝ้ายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ